ประโยชน์ของพืชผักสวนครัวคือ หนึ่ง นำไปขายให้ได้รายได้ สอง นำไปแบ่งปันเพื่อนบ้าน สาม นำไปตกแต่งบ้าน
น้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดเชิงเลนนครใจราชอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกำลังช่วยกันนำเสนอแผนผังความคิด ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวให้กับเพื่อนๆฟังครับนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางโรงเรียนเสริมให้เด็กมีทักษะอาชีพและความรู้ด้านการเกษตรก่อนที่จะให้ทุกคนได้ลงแปลงสัมผัสกับการปลูกการดูแลและการเก็บเกี่ยวนำไปใช้ประโยชน์ครับ
ก็คือถ้าเป็นในชั้นเรียนเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยววิชาการเข้าไปนะเกี่ยวพืชเกี่ยวต้นไม้นะครับแล้วก็เกี่ยวหลักการวิชาการการเกษตรนะครับ นี่พอเวลานอกเวลาปุ๊บเราก็เก็บเวลาตอนช่วงเวลาว่างนะครับเวลาเช่นเย็นบ้างกลางวันบ้างเช้าบ้าง เอาเด็กกลุ่มนี้มาทำ ทางที่เวลาเขาทำเนี่ยเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ไปด้วย โดยเฉพาะเอาต้นไม้ใกล้ตัวนะครับเช่นพวกผักสวนครัวพวกนี้นะครับการต้นไม้ที่ เขาได้ผลได้ยอดมากินในโรงเรียนประจำวันนะครับ
กิจกรรมเกษตรที่นี่จะเน้นให้เด็กได้เรียนรู้นอกห้องเรียนผ่านการลงมือทำตั้งแต่ขั้นตอนของการเตรียมดินก็จะแบ่งหน้าที่กันมาช่วยกันขุดยกร่องพรวนดินกระทั่งสามารถเลือกได้ว่าดินแบบไหนที่เหมาะและพร้อมจะปลูกพืชถ้าหากว่าดินยังแข็งเป็นก้อนพวกเขาก็จะมีวิธีการตีดินแบบนี้ครับและใช้ปุ๋ยคอกมาผสมช่วยเพิ่มธาตุอาหารหรือแม้แต่น้ำที่นำมาใช้เนื่องจากว่าชุมชนอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนบางช่วงน้ำทะเลหนุนเด็กๆก็จะรู้ว่าน้ำช่วงนี้ไม่เหมาะจะนำมารดผักก็ต้องใช้น้ำจากบ่อพักน้ำแทนครับ
วันนี้หน้าที่กายคืออะไรครับ รดน้ำ
รดน้ำครับ
รดน้ำผักอะไรครับวันนี้
หลายชนิดครับ
หลายชนิดเลยเป็นไงฮะสนุกไหม
สนุกครับ
กะเพรานี่เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ผัดกะเพราแล้วก็ผัดพริกแกงอะไรนะครับ
วันนี้เราได้ขึ้นแปลงด้วยใช่ไหม
ครับ
ทำยังไงทำยังไงบ้างเริ่มยังไง
ต้องเปิดหน้าดินก่อน แล้วก็ ตาก ตากไว้สองถึงสามสัปดาห์ แล้วก็สับสับ สับแล้วก็แต่งแต่งแปลง ต้องทำให้มันเข้าที่กันก่อน แล้วก็หว่าน แล้วก็ใช้ฟางคลุม
คุมเพื่ออะไรครับ
ความเพื่อเพิ่มความชื้นครับ
ความชื้นให้มัน
และอีกมุมหนึ่งในโรงเรียนยังได้ปรับให้เป็นสวนไม้ป่าไม้ผลปลูกไม้ยืนต้นไว้หลายชนิดเลยครับสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กรู้จักลักษณะและประโยชน์การใช้สอยไม้ประเภทต่างๆและลานปลูกพืชกระถางสอนให้เด็กรู้จักการใช้พื้นที่และวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์จนสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้จริงด้วยครับ
ไม้กระถางเนี่ยเราจะพยายามจะเรียกว่าอะไรดีล่ะผลักดันให้เขารู้จักเอาไม้กระถางที่โรงเรียนเนี่ยเอากลับไปใช้ที่บ้านบ้างเราก็พยายามบอกเขาว่าหน้าบ้านเราที่นี่เดียวก็จริง ก็พยายามแนะนำเขาบอกอย่างตะไคร้ตัดเอาส่วนที่เราจะใช้พอไอ้ส่วนที่เป็นรากกลางเง่านิดๆเดียวเนี่ย ชำเอาไว้ใส่ขวดชำไว้ใส่กระถางชำไว้ ยังได้
ไม่เพียงแต่ชั้นป ห้า น้องๆตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ก็จะได้ทำกิจกรรมแบบนี้เช่นกันครับ ซึ่งก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ส่วนผลผลิตจากแปลงทั้งหมดก็จะนำไปใช้เสริมในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนครับ อย่างน้อยก็เพื่อให้เด็กๆได้เห็นถึงคุณค่าของพืชผักที่ปลูกโดยฝีมือของพวกเขาเอง รวมทั้งยังได้ทานผักที่มีประโยชน์และปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วยครับ